สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เป้ย ปานวาดเผยช็อตสุดละมุน พี่ชายปลอบใจน้องสาวได้อบอุ่นมาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักแถมยังอบอุ่นสุดๆ ครับ สำหรับครอบครัวของเป้ย ปานวาดและสามีอย่างป๊อป นิธิ บุญยรัตกลิน และเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องโปรดลูกชายคนโต กับน้องปาลินลูกสาวคนเล็ก และต้องบอกเลยว่าแม่เป้ย ปานวาดนั้นสอนลูกๆ ทั้งสองคนดีมาก อย่างน้องโปรดที่เป็นพี่ชายแสนอบอุ่นและรักน้องสาวมาก อย่างล่าสุดเป้ย ปานวาดได้เผยคลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรม ในคลิปจะเห็นว่าน้องปาลินมีอาการงอนจนแก้มป่อง เพราะไม่ได้เล่นเค้กของเพื่อนพี่ชาย งานนี้ทำเอาน้องโปรดต้องเข้ามาปลอบใจน้องสาวได้อย่างละมุนสุดๆ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า รับบทงอนพี่ก็ปลอบไปสิ ต้องบอกเลยว่าน่ารักสุดๆ เลยแหละครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ